ของรถกินขวานะครับ ความหมายก็คือเวลาเราขับรถเนี่ย ถ้าเรา ปล่อยมือ รถมันจะไป ทางขวานะครับ คือมันจะไหลลงไปเรื่อยๆทางขวามือ นะครับ เราจะต้องใช้มือ รั้งพวงมาลัยไปทางซ้าย นี่คืออาการของรถมันกินขวานะครับ หลายสาเหตุเลยนะครับที่เกิดจากอาการกินขวา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่มี อุบัติเหตุ แรงๆนะครับ หรือว่ารถที่ ขับ ตกหลุมแบบรุนแรงนะครับ หรือว่าเกิดจากช่วงล่าง มัน เ, เสื่อมสภาพนะครับ มันก็จะเกิดมุมของล้อนะฮะ มันเกิด เกิดมุมล้อเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ มุมของล้อมันเพี้ยนมันส่งผลกับ รถกินขวานะครับ ทำให้เราขับรถเนี่ยไม่สบายนะครับ คือถ้ารถ ศูนย์มันดีๆเนี่ย เราขับรถแบบสบายๆนะ ปล่อยมือไปหยิบน้ำกิน กินน้ำนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องรั้งพวงมาลัยไว้ตลอดเวลานะครับ คือถ้าเราปล่อยมือมันก็จะ ลงข้างทางเลยนะครับ อันนี้ เป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับรถเพื่อจะ ขับ ในเส้นเดียวกัน เพื่อเป็นการทดสอบถนนด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าถนนในเมืองไทยเนี่ยมันจะเอียงซ้ายนะฮะ เอียงซ้าย สาเหตุที่เอียงซ้ายเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยเขาจะไม่ให้น้ำขังตรง ตรงเกาะกลางถนนนะฮะ คือ ท่อระบายน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ มันก็จะต้องมีการเอียงสโลปซ้ายนิดนึงนะครับ จากนั้นผมก็กลับรถมาแล้วอีกทาง เส้นเดียวกัน แต่ว่า คราวนี้กลับกลับรถมาอีกฝั่งนึงนะครับ มันก็ยังกินขวาอยู่นะ ในเมื่อถนนมันเอียงซ้ายนะครับ ตอนนี้คือขากลับแล้วนะ ขากลับไปที่อู่เนี่ย นี่นี่คือการทดสอบนะครับ ถนนมันเอียงซ้าย แต่ว่าพอเราปล่อยมือทำไมรถมันไปทางขวามือนะครับ มันไปทางขวามือไปเรื่อยๆนะครับ สืบเนื่องมาจากรถคันนี้เนี่ย ตกหลุมอย่างรุนแรง แล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสาเหตุเพราะว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึง กินขวานะครับ หรือว่ารถบางคันก็กินซ้ายนะครับ ที่สำคัญฮะถ้าเราทนขับแบบนี้นะ มันก็จะทำให้ยางเราเนี่ย ยางรถเนี่ยเสียหายได้นะครับผมจะมาแนะนำการดูคร่าวๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะอันนี้ใช้ประสบการณ์เองนะครับ ว่า ทำไมรถมันถึงกินซ้ายกินขวา ทำไมรถมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่ามุมล้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อธิบายคร่าวๆว่าทำไมมันถึงเกิด อาการกินขวาได้นะครับ แล้วก็ หรือว่าจะกินซ้ายนะแล้วแต่รถบางคันก็กินซ้ายนะยิ่งยิ่งหนักเลยถ้ากินซ้ายเพราะว่าถนนเมืองไทยเนี่ยมันเอียงซ้ายอยู่แล้วนะครับมันเอียงซ้ายนะครับ ยิ่ง ยิ่งมันกินซ้ายมันยิ่ง ลงข้างทางอย่างเร็วเลยนะครับ อันดับสองต่อมานะฮะถ้ารถมันกินซ้ายหรือว่ากินขวาเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับเวลาเราเบรกด้วยนะครับเวลาเราเบรกเนี่ยมันก็จะ ปัดไปอีกทางหนึ่งเลยนะฮะปัดไปทางที่ รถมันมีอาการสมมุติรถมันกินขวาเวลาเราเบรกเนี่ยมันยิ่งกินขวาหนักเข้าไปอีกเลยนะครับ มันก่อให้เกิดอันตรายมากเลยนะครับสำหรับรถที่เกิดอาการนี้รถคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับเป็น เอช อาร์ วี นะครับ รถคันที่ผมรีวิวเปลี่ยนเบ้าโช้คไปด้วยนั่นนะครับแต่ว่า คันนี้ เจ้าของรถไปทำช่วงล่างมาเนื่องว่าเนื่องจากว่ามีการ ตกหลุมอย่างรุนแรงนะครับทำให้ ยางระเบิดนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะฮะแต่ว่าเขาก็ทำช่วงล่างมานะครับ ในการปรับมุมล้อเนี่ยมันจะมี มี การปรับอยู่หลายแบบนะครับอันนี้ผมจะบอกเป็น ไกด์ไลน์ก็คือสำหรับรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าที่ใช้ โช้คอัพนะครับ MacPherson Strut นะครับ โช้คอัพที่มี coil spring อยู่ในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกนะครับ สมมุติเราหันหน้าเข้าหารถนะครับเราหันหน้าเข้าหารถ มันจะมีบอกไว้ว่า ฝั่งซ้ายมือกับขวามือเนี่ยถ้ายางเราเป็น เป็นเส้นตรงมันก็จะเก้าสิบองศานะอันนี้โดยประมาณนะครับ รูปที่สองเนี่ย จะเป็นมุมแบบ เก้าสิบจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับมันก็จะกลายเป็นเป็นบวกนะครับตัวนี้เป็นบวกแล้วนะครับ เก้าสิบองศาเนี่ย ส่วนมากจะลดออกจากโรงงานมานะครับก็คือ เก้าสิบจุดหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือวัดนะครับก็คือเครื่องมือตั้งศูนย์ล้อเขาจะมีความละเอียดมากกว่านะครับแต่ผมอธิบายคร่าวๆโดยใช้ประสบการณ์ของผมเอานะครับ ผมจะใช้ เครื่องมือที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับในการตรวจว่ามันมันทำไมถึงกินซ้ายหรือกินขวานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะในการ ที่เราจะทำรถให้มันวิ่ง เป็นเส้นตรงก็คือวิ่งตรงๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ลังพวงมาลัยไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ยผมเรียกมันว่าเป็นมุมบวกไปแล้วนะบวกนะครับตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง ไปนะครับ ในในฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวามือเหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายมือของ จอที่เพื่อนๆเห็นก็คือฝั่ง พวงมาลัย คนขับรถนะฝั่งฝั่งพวงมาลัยก็คือฝั่งขวามือของรถนะครับ เราจะได้เข้าใจกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือฝั่ง ฝั่งขวามือของเราก็คือฝั่งซ้ายมือของของรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงนะฮะอันนี้คือมุม แปดสิบเก้าจุดเก้า นะฮะตั้งแต่ แปดสิบเก้าจุดเก้า ลงมานะครับจะเป็นลบแล้วนะครับ จะเป็นลบนะครับ ถ้ามุมแบบนี้เรา ถ้าถ้าถ้าเราขับรถตาม รถ บี เอ็ม อี สามสิบ นะฮะเราจะเห็นล้อล้อของ รถ บี เอ็ม ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ผมเรียกมันว่าเป็นมุมศอกนะมุมศอก ถ้ามันเป็นลบเนี่ย มันจะมีการเกาะถนนได้ดีกว่านะสังเกตรถรถยุโรปเนี่ยมันจะเป็นติดลบหมดเลยนะครับติดลบ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz หรือว่า Volvo นะพวกนี้จะติดลบหมดเลยนะแต่ติดลบของเขาเนี่ย อาการกินยางไม่เกิดขึ้นนะฮะก็แปลกเหมือนกันนะสำหรับรถ อี สามสิบ นะ ก็แปลกนะฮะเขาไม่รู้เขาใช้เทคโนโลยีอะไรนะแต่ถ้าเป็นฝั่งของ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นถ้าติดลบอย่างนี้เนี่ยคือมันจะกินยางด้านในนะด้านในออกไปนะครับ กินด้านในออกไปนะครับแล้วก็ แต่ถ้าเป็นมุมมุมลบแบบนี้เนี่ย ผมจะชอบมากในในรถที่เป็นรถแดกนะฮะรถแดกก็คือรถที่ quarter mile นะคือรถต้องการออก เป็นเส้นตรงนะก็คือออกตรงๆเลยคือขับแรงๆออกไปนะมุมมุมลบเนี่ยจะเป็นมุมที่ดีที่สุดนะครับไม่ไม่ไม่ใช่มุมบวกเป็นมุมที่ดี มุมบวกเนี่ยเป็นมุมที่ ใช้ ใช้รถประจำวันนะครับแต่มุมลบเนี่ย มันใช้สำหรับแดกนะครับแต่บางที มุมลบมันก็มีส่วนสำคัญในในการใช้รถประจำวันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่า ให้ให้ฟังอีกนะครับ ตัวนี้เป็นมุมนะ ซ้ายมือของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นเป็นมุมนะ ฝั่งซ้ายมือของเพื่อนๆคือเก้าสิบองศาฝั่ง ขวามือก็คือ แปดสิบเก้าจุดเก้า องศาเป็นลบนะ ถ้าเกิดมุมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีการตก หลุมอย่างรุนแรง ในฝั่งขวามือของเพื่อนๆก็คือฝั่งซ้ายมือของรถนะ อาการนี้ก็จะเกิดอาการ กินขวานะกินขวาเพราะว่าฝั่งซ้ายมือเป็นลบนะครับเราต้องทำฝั่งลบให้เป็นฝั่งบวกนะครับ ก็คือให้มันกลายเป็น เก้าสิบ จุดหนึ่ง นะหรือ เก้าสิบจุดสอง อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องมือเดี๋ยว เราจะต้องใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งนะในการ ในการตั้ง นะผมใช้ประสบการณ์ในการตั้งนะครับผม เพราะเครื่องมือมันแพงมากเลยนะเครื่องมือ ตั้งศูนย์ล้อเนี่ยแพงแพงนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือที่ ในการ ทำนะครับแต่ว่าเราจะเรียนรู้ตัวนี้ไปก่อนนะก่อนที่ผมจะให้ดูเครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่เป็นปฏิปต่อกันนะว่าเอ้ยอธิบายอย่างนี้แล้วเวลาทำมันจะทำแบบไหนนะถ้าเกิดมุมของ เพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคือมองไปข้างหน้ารถเนี่ยเอ้ย ทำไมมันข้างหนึ่งมันล้มเข้าข้างหนึ่งมันตรงๆนะ เออปล่อยมือขับรถปล่อยมือแล้ว ทำไมมันลงไปทางขวานะมันลงทางขวานะครับ บางครั้งเนี่ย การ การที่เรา ขับรถเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปกติเนี่ยเราอาจจะแก้ไขได้นะครับบางทีเราเอาไปร้านตั้งศูนย์เนี่ยมันก็บอกว่าดัดโช้คนะครับคำว่าดัดโช้คเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าดัดโช้คเนี่ย ตัวโช้คเนี่ยมันมีมันมีไส้ไส้ในโช้คอยู่นะครับถ้าเราดัดโช้คเนี่ย มันจะเกิดการฝืดของโช้คนะครับ วิธีการดัดโช้คมันไม่ใช่นะครับมันเป็น คำพูดสวยหรูทำให้เราเนี่ย เกิด อะไรเกิดเกิดความแบบเอดัดโช้คแปลว่าโช้คเราโคตรจริงๆไม่ใช่ฮะ เขาเรียกว่าสไลด์โช้คนะอันนี้คือช่างสมัยเก่าเนี่ยเขาจะทำการสไลด์รูโช้คนะครับถ้าช่างสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะ ไปกลึง แกนน็อตให้มันเล็กลงนะมันก็จะทำการปรับได้นะแต่มันมีรถรุ่นหนึ่งนะ ตอนนั้นผม ผมทำรถแดกรู้สึกผมจะ ลอกลอกเข้ามานะมันก็จะมีการทำตัวปรับตั้งได้นะครับ เวลา ปรับแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีในการปรับแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับมุมนี้นะซ้ายมือ ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยจะเป็น แปดสิบเก้าจุดเก้า นะก็คือไม่ถึงเก้าสิบเราเรียกมันว่าเป็นมุมลบนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็น เก้าสิบจุดหนึ่ง เราเรียกว่ามันเป็นมุมบวก ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอาการกินซ้ายนะครับกินซ้ายเวลาเราจะจะทำให้มันหายจากอาการกินซ้ายเนี่ยเราต้องทำฝั่งซ้ายมือของเพื่อนๆเนี่ยให้มันเป็นบวกนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่รถนะครับรถกระบะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีว่า มันเป็นยังไงนะมันตั้งยังไงอันนี้รถเก๋งก่อนอันดับแรกนะครับ มีทั้งการดัด คอม้านะครับ ดัด คานนะครับแต่ว่าอันนี้คือสไลด์นะม้านี่คือเป็นสมัยก่อนเลยนะสมัยโบราณนะซึ่งรถบางคันเนี่ยมันไม่สามารถปรับ มุม camber กับ caster นะมุม camber ก็คือเนี่ยที่ที่เราเห็นเห็นมันผ่านไปนะที่ผมทำ ทำเป็นเส้นเส้นให้ดูเนี่ยคือเขาเรียกว่ามุม camber นะครับส่วนมุม caster นะ caster เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ภายหลังอีกทีนะครับว่า caster สำคัญยังไงแล้วก็ toe in กับ toe out นะครับอันนี้ผมใช้ประสบการณ์ในทำรถแดกนะครับในการถ่ายทอดนะครับว่าผมมีวิธีการทำยังไงให้รถที่ผมทำช่วงล่างแล้วผมทำให้รถมันวิ่งสบายๆนะก่อนที่จะไปตั้งศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมบางครั้ง ผมก็ใช้วิธีตั้งของผมแล้วผมใช้เลยนะครับอย่างอย่างรถของผมเนี่ย ผมก็ตั้งเองนะฮะ ผมก็ตั้งเองเลยนะฮะมันก็ ใช้ได้นะฮะใช้ได้เลยนะแต่แต่ว่าเพื่อความสบายใจนะก็คือไปตั้งศูนย์ล้อนะก็เสียเงินไปนะฮะแต่ว่าเราตั้งคร่าวๆนะไม่งั้นเราก็จะไปโดนค่าดัดโช้คนะตามที่เขาบอกนะดัดโช้คดัดคาน ดัด อะไรของเขาสารพัดนะอันนี้ผมบอกไว้เป็น guideline เฉยๆว่ามันไม่ใช่ดัดโช้คนะครับมันเขาเรียกว่า สไลด์หูโช้คดีกว่านะฮะสไลด์หูโช้คก็คือ มุมล้อมันไม่ได้นะเนื่องจากว่ารถ รุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวหูโช้คเนี่ยมันไม่สามารถปรับแต่งได้นะถ้าเป็นรถวอลโว่ สมัยก่อนเนี่ยมันจะสามารถปรับอยู่บนหัวโช้คได้นะแต่ว่าถ้ารถรุ่นใหม่มันไม่สามารถทำอะไรได้นะยกเว้นเราต้อง จัดการกับ ตัวปัญหาที่มันเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่มันเสื่อมสภาพหรือว่า เวลาเราตกหลุมอย่างรุนแรงเนี่ย โช้คเนี่ยมันจะมีอาการ เขาเรียกว่าอาการบิดเบี้ยวของโช้คอะไรประมาณนี้เราก็สามารถสไลด์ได้ครับผม เอช อาร์ วี คันนี้ มีอุบัติเหตุทางด้านขวามือนะครับ ทำให้ล้อแม็กเนี่ย แตกนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนยางมานะครับแล้วก็เขาก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการ กึ่งน็อต ฝั่ง ขวามือนะฮะให้มันเล็กลงจากเดิมที่เป็น น็อตประมาณ ห้าหุ่นเนี่ยก็กลายเป็นน็อตสี่หุ่นครึ่งนะครับมันก็สามารถเพียงพอในการปรับมุมล้อนะครับว่าเราต้องการให้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบได้นะครับฉะนั้นเวลารถที่เกิดปัญหาเนี่ย มันก็สามารถแก้ปัญหาแบบนี้ได้นะไม่มีการดัดโช้คนะครับถ้าดัดโช้คเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ ทำให้คนเนี่ยอยากจ่ายเงินนะเพราะว่าดัดโช้คเนี่ยมันดูมันดูดีใช่ไหมแต่ว่า ความเป็นจริงดัดโช้คไม่ได้นะครับดัดโช้คไม่ได้นะถ้าดัด โช้คเนี่ยต้องทิ้งโช้คสถานเดียวนะครับหลังจากที่ผมปรับมุม แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองเทสทดสอบดูฮะคราวนี้ เริ่มปล่อยมือได้นะแต่ก็ยังกินขวาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ยังมีนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งอีกประมาณ ผมต้องทำให้ขึ้นมาอีกประมาณสัก สามองศานะโดยประมาณนะครับส่วนขั้นตอน ในการปรับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกลับกลับไปปรับอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็คือรีวิวให้เห็นนะครับว่ารถกินขวาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ มีคำถามถามมาว่ารถรุ่นใหม่ที่เป็นแอร์แบ็กเนี่ยผมไม่ถอดพวงมาลัยมาสับ แกนพวงมาลัยให้มันตรงได้ไหมได้มีวิธีนะมีวิธีมันต้องใช้เครื่องมือ อีกนิดนึงนะในการปรับข้างล่างเอานะผมใช้วิธีแบบนี้มานานมากเลยนะครับเพราะว่า ผมจะไม่ค่อยชอบถอด พวงมาลัยข้างบนนะครับ เพราะว่า ข้างบนเนี่ยมันจะมีแอร์แบ็กมีอะไรเยอะแยะนะเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหานะอันนี้ผมกลับรถมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับนี่เป็นขากลับแล้วนะครับขาไปถนนมันเอียงซ้ายอยู่แล้วนะขากลับถนนมันก็เอียงซ้ายนะทั้งไปทั้งกลับดูว่ามันเป็นยังไงนะ นะครับในถนนเส้นเดียวกันนะครับ มันเหลืออีกนิดหนึ่งแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ เราสามารถที่จะ ไม่ต้อง ไม่ต้องล้างพวงมาลัยไปมากนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของผมนะ มุมล้อต่างๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับรถที่มีปัญหานะรถที่ชนหนักหรือว่ารถที่ช่วงล่างมันพังเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบนี้นะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเกิดอาการกินยางนะครับกินยางก็คือมันจะ ยางมันจะสึกข้างในนะ มุมที่เป็นลบมันจะสึกสึก ด้านในด้านในยาง นะครับถ้ามุมที่เป็นบวกมากๆนะบวกมากๆก็ไม่ได้นะครับบวกมากๆมันก็จะไปกิน ด้านนอกนะครับ มันไม่มีอะไรดีนะ บวกมากก็ไม่ได้ลบมากก็ไม่ได้นะมันต้องอยู่ในความพอดีนะตั้งแต่ เก้าสิบองศาจนมาถึง แปดสิบเก้า จุดเก้า อะไรเนี่ยครับมันมันต้องใช้เครื่องมือในการในการตรวจวัดนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราก็ต้องใช้ ความ รู้สึกและก็ประสบการณ์นะทำให้รถเราเนี่ย ขับง่ายขึ้นนะครับ ไม่ถึงกับ ปล่อยมือตลอดเส้นทางแต่ก็สามารถที่จะหยิบน้ำมาดื่มในขณะที่ขับรถได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะไปดูวิธีในการปรับอย่างอื่น ใน อี พี ต่อไป ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม